สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมก็ได้พาท่านผู้ชมนะคะมาอยู่ที่วัดป่าศรีสัทธาคณารามกมสิบตำบลกุดน้อยอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาค่ะภายในวัดป่าศรีสัทธาคณารามนะคะจะมีงานวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ก็คืองานทอดกฐินนะคะก็ขอเชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญมาร่วมงานทอดกฐินกันได้นะคะเพื่อสมทบทุนสร้างศาลาการประเรียนให้แล้วเสร็จนะคะของวัดป่าศรีสัทธาคณารามตำบลกุดน้อยอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาค่ะท่านผู้ชมคะภายในวัดป่าศรีสัทธาคณารามจะมีความเป็นไปมาอย่างไรเกี่ยวกับงานบุญต่างๆของภายในวัดเดี๋ยวตามน้ำจิ๊บนะคะเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดป่าศรีสัทธาคณารามเดี๋ยวไปกราบนมัสการพระคุณเจ้าพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เอ่ออาตมาภาพพระอาจารย์วิรุณสันตกิตโต ช่วงนี้ทางวัดอาตมาก็อยู่ในการพัฒนา วัดก็ชำรุดทรุดโทรมมากมาหลายปีแล้ว แต่ก็ไม่มีพระภิกษุสงฆ์ได้เข้ามาบูรณะ ก็เลยปล่อยให้ ล้างไปซะหลายปี พอดีอาตมาก็เข้ามา มาพัฒนามาบริหารเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางใจแก่คณะญาติโยมเราสาธุชนทั้งหลายทุกๆท่าน ในปีนี้ที่อาตมาก็ได้มาบูรณะ ปีนี้ก็ได้มีกฐิน กฐินมีคณะญาติโยมได้มาจองไว้ จะทอดในวันอาทิตย์ ที่สิบสองตุลาคมนี้ออกพรรษาได้ห้าวันหกวันนี้แหละคุณโยมนะ ก็จะมีการทอดกฐินในตรงกับวันอาทิตย์ที่สิบสองตุลาคมที่จะถึง ในช่วงออกพรรษานี้ แล้วในวัดป่าสิงห์ศรัทธาคณาราม ตำบลกุดน้อยอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา ก็จะมีการที่อาตมาได้เอาดินลงมาถมไว้จะทำศาลาการประเรียนหลังใหม่หลังหนึ่ง ที่หลังที่อาตมานั่งอยู่นี้ได้ทรุดโทรมหมดแล้ว เออทรุดโทรมก็หลายปีดีดับมาแล้ว มิฉะนั้นอาตมาก็อยากจะ ขอแรงศรัทธาคณะญาติโยมผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลาย ได้มาร่วม เป็นเจ้าภาพ มาจองเป็นเจ้าภาพจะสร้างเองก็ได้หรือจะยังไงก็ได้อยู่ที่บุญกุศลของโยมที่โยมมีจิตศรัทธา ที่จะ มาดูหรือตัวโยมเองมาดูเองก็ได้ มาเห็นเองก็ได้ ว่าวัด อยู่ที่นี่มี สิบ สิบสองไร่ นะคุณโยมนะ ถ้าโยมอยากจะมาบูรณะให้ทางพระพุทธศาสนาของเรานี้ ให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปผู้ใจบุญใจกุศลญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลาย อยากร่วมบุญร่วมกุศลก็ทางวัดป่าสิงห์กมสิบของเราในครั้งนี้ก็ขอเชิญเจริญพรได้นะคุณโยมนะ อาตมาเองก็ บอกบุญไปแก่คณะญาติโยมทั่วประเทศถ้าโยมมาเห็นโยมจะรู้เลยว่าที่อาตมานั่งอยู่นี้ มันชำรุดทรุดโทรมหมดแล้วปลวกกินจะหมดแล้วคุณโยมอาตมาก็เลยมาบูรณะใหม่นะ ทั้งน้ำทั้งไฟกี่ปะถะถ้าโยมมีจิตประสงค์มีความศรัทธาอยากจะได้มาดูมาดูเองเลยโยมจะได้เห็นประตูโขงก็ทำไว้ตั้งแต่นู้นตั้งแต่สมัยไหนแล้วหักหมดแล้วแล้วก็โยมมันบิดหมดแล้วใช้ไม่ได้ก็ต้องโละใหม่ มีแต่จะทำใหม่โยมบูรณะใหม่กุฏิสงฆ์ที่พระที่จะมาจำพรรษาก็อยู่ไม่ได้ผุหมดแล้ว ปลวกกินหมดแล้วสมัยนั้นก็มีทำโครงไม้กันนอนไม่ได้เข้าไปไม่ได้เราก็จะหักใส่ พังหมดแล้วคุณโยมนะขอย้ำกฐินนิดนึงคุณโยมนะกฐินอาตมาในปีนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่สิบสองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดทอดเวลาประมาณ สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ นนะคุณโยมนะวัดป่าสิงห์ศรัทธาคณารามตำบลกุดน้อยอำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะคุณโยมนะท้ายสุดนี้ก็ขอเจริญพรสาธุชนทั้งหลายญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาใจบุญใจกุศลถ้ามีจิตศรัทธาก็ขอร่วมโมทนาบุญมาณที่นี้นะคุณโยมนะขอเจริญพรไว้แต่เพียงเท่านี้